สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกกับหนึ่งคลิปที่จะพาไปดูถนนหนทางของเมือง Pattaya นะครับ นี่ก็เราจะพาไปที่ถนนเทพประสิทธิ์นะครับ ตอนนี้ก็ ติดไฟแดงอยู่ตรงถนนสุขุมวิทนะครับ ที่จะเลี้ยวเข้าถนนเทพประสิทธิ์นะครับ ถนนเทพประสิทธิ์ก็จะอยู่ถ้ามาทางกรุงเทพนะครับ ก็จะอยู่เลยจากแยก Pattaya ใต้มาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นถนนเทพประสิทธิ์นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรารอสัญญาณไฟ จราจรเพื่อที่จะข้ามไปถนนเทพประสิทธิ์นะครับ ทุกคนจะเห็นรถสองแถวไหมครับ ก็จะเห็นว่าถนนเทพประสิทธิ์นะครับ ก็จะมีรถสองแถววิ่งเฉพาะตรงถนนเทพประสิทธิ์ ปากทางสุขุมวิทไปจนถึง ถนนทัพพยานะครับจอมเทียนนะครับ เลี้ยวเข้ามาที่ถนนเทพประสิทธิ์แล้วนะครับ ก็จะเจอ outlet นะครับที่อยู่ติดกับ โลตัสนะครับ ก็ outlet นี่ก็จะเป็นสถานที่ขายของแบรนด์เนมแบบ หลายๆยี่ห้อเลยนะครับ ก็อยู่ติดกับตลาดเทพประสิทธิ์นะครับ นี่ก็เรามาถึงตลาดเทพประสิทธิ์นะครับ ก็เป็น สถานที่หน้าการเคหะแห่งชาตินะครับ ก็จะเป็นตึกขนาดใหญ่เนาะแล้วก็มี ตึกอยู่ด้านหลังค่อนข้างจะลึกเข้าไปอีกนะครับ เป็นการเคหะนะครับ แต่วันนี้ก็เป็นตอนเช้านะครับ ก็จะยังไม่มีแผงการขายของเนาะก็นี่แหละครับตรงนี้ที่เขาเรียกว่าตลาดเทพประสิทธิ์นะครับ ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งของ คนทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับ ก็จะมา ตลาดเทพประสิทธิ์กันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะมีอาหารการกิน แล้วก็มี สินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตอนกลางคืนก็จะ กางเต็นท์เปิดไฟสวยงามเลยนะครับ ถนนเทพประสิทธิ์นะครับ ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่าถนนสวยงามมากนะครับ มี เพิ่มขึ้นมาก็คือเกาะกลางถนนนะครับ เกาะกลางถนนก็จะเป็นเพื่อที่จะไม่ให้รถกลับรถกันได้ทุกที่ทุกทางเนาะเพื่อความปลอดภัยในการ จราจรนะครับ แล้วก็จะมีไฟอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อส่องแสงสว่างนะครับ แล้วก็จะมีช่องกลับรถให้เป็นจุดๆนั่นเองนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ยังเป็นถนนที่ขายของมือสองอีกตลาดใหญ่ที่สุดของ Pattaya นะครับ ก็จะเป็น ตลาดควายกลางเมืองนะครับ ก็ใครที่สนใจเนาะเขาก็จะมีตอนเย็นๆนะครับ ก็จะมีของขายที่เยอะแยะมากมายเลยที่เป็นของมือสองที่เป็นของแบบแบรนด์เนมหรือของต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เขาจะเป็นตลาดค่อนข้างใหญ่ที่ขายสำหรับของมือสองเท่านั้นนะครับ นี่ครับก็ถือว่าสร้างเสร็จแล้วก็จะดูช่องจราจรก็เท่ากับว่า 6 ช่องจราจรเนาะถ้าดู ไกลๆเนาะก็จะเป็นฝั่งละ 3 ช่องจราจรนะครับ แล้วก็จะมี แยก เขาเรียกว่า แยกเข้าไปในซอยเนาะก็จะมีไฟสัญญาณจราจร ให้คอยระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เขายังเปิดเป็นไฟกระพริบเหลืองอยู่ก็คือใช้ความระมัดระวังในการเลี้ยวกลับรถเข้าซอยด้วยนะครับ เราเห็นคอนโดสูงๆนะครับ สวยงามอยู่ตรงหน้าของเรานะครับ ก็จะเป็นศุภาลัยนะครับ เป็นคอนโดหรูนะที่อยู่ถนนเทพประสิทธิ์นะครับ ก็เป็นคอนโดใหม่ๆเลยนะครับ ครับจุดตรงนี้นะครับก็จะฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นโรงละครดีลักซ์นะครับ เป็นโรงละครที่ จัดการแสดงได้แบบยิ่งใหญ่สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็เราก็จะแพนรูปมาให้ดูนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนาะเดี๋ยวรออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ตรงที่เราจอดรถนะครับ ก็จะเป็น โรงละครหรือว่าสถานที่คาบาเร่โชว์เนาะ ก็จะเป็นโคลิเซียมนะครับ ก็จะเป็นการโชว์ของสาวประเภท 2 อีกแห่งหนึ่งของเมือง Pattaya นะครับ อยู่ตรงถนนเทพประสิทธิ์นะครับ มานะครับก็จะเป็นตลาดรัตนากรนะครับ เป็นตลาดขายปลีกขายส่งที่ ใหญ่ที่สุดใน ถนนเทพประสิทธิ์เลยนะครับ แล้วก็คนส่วนใหญ่ที่ Pattaya ก็ มารับของสดจากที่นี่ไปขายหรือว่าไปทำอาหารเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นตอนเย็นๆนะครับ ก็จะเห็น ร้านอาหารข้างทางของถนนเทพประสิทธิ์ที่เป็น ร้านขนาดกลางขนาดใหญ่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้ต้องบอกว่าอาหารการกินร้านที่มีชื่อเสียงหลายๆร้านก็อยู่ที่ถนนเทพประสิทธิ์นี่แหละครับ ใครที่มา Pattaya แล้วต้องการ ร้านอาหารหรือต้องการกินอาหารอร่อยๆก็สามารถมาค้นหาที่ถนนเทพประสิทธิ์ได้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใกล้สามแยกไฟแดงนะครับเลี้ยวขวาไป Pattaya ใต้นะครับเลี้ยวซ้ายไปหาดจอมเทียนนะครับแต่เราจะกลับรถเพื่อจะกลับไป เข้าซอยอีกซอยหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็รอจังหวะการกลับรถอยู่นะครับ นี่ก็จะเห็นว่าถนนเทพประสิทธิ์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สวยงามเลยทีเดียว เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นเยอะนะครับ ไม่มีการกลับรถระหว่างทางกันแบบให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็จะเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางในการขับขี่ของถนนเส้นนี้ขึ้นไปอีกเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆดูฟุตบาทนะครับ ก็จะเรียบร้อยสวยงามนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างเนาะ แต่อาจจะมีเสาไฟที่อยู่ ตรงกลางฟุตบาทบ้าง ตรงริมฟุตบาทที่จะทำให้เกะกะสายตานิดนึงนะครับ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูถนนเทพประสิทธิ์นะครับ ว่ามีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามเลยทีเดียวเนาะ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ